อมอะไรไว้ในปาก อมหมาไว้ในปาก แล้วหนูจะดูออกไหมเนี่ยว่ามันคือตัวไหนอะ เข้าใจความรู้สึกของผู้ชายหรือยังที่โดนผู้หญิงถามว่าลิปสติกสีมันต่างกันยังไง ไม่ฟังไม่ฟังไม่ไม่ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง ทำไมไม่ใช้หลอดดูดน้ำวะ นี่ ทำไมฮะ พวกคุณไม่เคยดูดน้ำแล้วมีเสียงเพลงละสิ ใช่ไหมโอ้ยวันเดโนนาโนโนโนเมเน อันนี้มีสองเขา อันนี้มีสองเขา เพราะงั้นเราตอบได้เลยว่า อันนี้คือกันดั้มเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ เอ้า อันนี้สีมันไม่เหมือนกันดั้ม มันหน้าตาไม่เหมือนกันดั้ม มัน อาวุธดูไม่ใช่กันดั้ม แต่มันหลอกหนูหรือเปล่า หนูว่าหนูโดนหลอกเว้ย หนูโดนหลอกหรือเปล่า หนูว่าหนูโดนหลอก <laughs> แต่มันดูไม่ใช่กันดั้มอ่ะ เพราะงั้นหนูจะตอบว่ามันไม่ใช่กันดั้ม โอเค มันไม่ใช่กันดั้ม เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ 1 2 3กูโดนหลอกอีกแล้ว หนูโดนหลอกจริงด้วย หมอคะ หมอ ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ โรงพยาบาลใช่ไหมคะแผนกสุขภาพจิตใช่ไหมคะ ฮัลโหลหนูขอนัดคุณหมอค่ะ พอดีหนูรู้สึกว่าหนูไว้ใจใครไม่ได้เลยหนู ว่าหนูมีอาการ trust issue อย่างหนักค่ะ หนูขอนัดคุณหมอเพื่อบำบัดค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะฟ้องแม่แล้ว กี้มีคนบอกว่า ตีลังกาได้ไหมอะเหรอ <laughs> พูดได้จริงเหรอ พูดได้จริงเหรอสำหรับใครที่บอกว่า ลูน่ากระดานลูน่าไม่มีเลยอ้อนทำโมเดลมาแล้วค่ะตั้งขนาดนี้ทำไมได้นมแค่นี้ กระดานกระดานกระดานหรือเปล่าอย่างงี้ ลืมตาดูนะคะ คือ นมกูใหญ่จนทับหัวพ่อเถอะไอ้ร่าง21ตอนแรกที่เห็นบอกเลยนอนร้องไห้ไป
เขาตั้งกู
<laughs> ทำไมมันไม่ จริงเหรอเป็นอย่างนี้จริงเหรอ เย่วะ อันนี้คือของจริงเลยเหรอ อันนี้ไรเดอร์โทษทีนะไรเดอร์หรือแฟ้มการ์ดอ่ะ
ฉันชอบคุยกับต้นไม้นะ อย่าเหยียบดอกไม้นะ อันแน่ เดินผ่านพุ่มเหรอ นี่แน่อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างบอกแล้วไง ไอ้อย่าเหยียบดอกไม้นะ
เอ็กโคเอ็กโคเอ็กโค เอ็กโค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  ลมล่างลมล่างลมล่าง มันจะไม่เจ๋งตรงไหน เหนื่อยวะ เพราะว่าอยากเป็นคนที่หิวใจสุดท้ายเป็นแค่หิวมังกะซอชอบตอนขยายร่างได้ด้วยเธอลองขยายร่างสิ ฮิวมังกะซอ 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 Ultimate Jet Ray คนขายน้ำเต้าหู้พิการทางการพูดผู้สามารถทำคุณร้องไห้ในค่ายธรรมะ พระเปิดบ่อย เออใช่ใช่อันนี้ครูแบบครูชอบเปิดในชั่วโมงไอ้นี่วิชาธรรมะ เปิดตลอดเลยอะฉันผิดเองที่ดูดีมากไป ฉันผิดเองที่หล่อเกินห้ามใจ ฉันรู้ดีว่าทำให้เธอคลั่งไคล้ แต่ว่าทำยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นี่รู้นะเป็นเด็กเล็กขนาดไหน <laughs> หนูโตแล้ว เรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดูดำนาดูดิสนีย์ออนไอซ์และรีดตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลงจะบอกว่าตอนหนูเด็กๆอ่ะหนูจำได้หมดนี่เลยนะ <laughs> มีการันแล้วมีกาวอล์กไหมครับ เอา for fun เพราะว่า for อายอ ลาก่อนนะซอซ้างเราเอา จอจุ้งวะ เฮ้ย
สวัสดีครับ
หอหีบกับ เลข6กับตัวลือ
คือลือน่ะ
มีใครรู้จักตัวนี้ไหมซาอีไว้เจอหอหีบ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เจ๋ง ต้องละเอียด ต้องละเอียดกว่านี้ เฮ้ยน่ากลัว ตัวบ้าอะไรเนี่ยตัวอะไร จุ๊มเหม่งเหรอ เป็นนโปะอ๋อขาสั้นนะเป็นนโปะแต่มันมีเกาะมีก้าม มีปีกทำไมเพราะงั้นถ้างั้นมัน เราจะทายว่ามันเป็นแค่ของเล่นของไรเดอร์มันไม่ใช่ไรเดอร์ถ้าจะมีไรเดอร์ก็น่าจะอยู่ข้างในแหละเพราะงั้นหนูก็ ช่างแม่งเหอะ <laughs> ตอบว่าไม่ใช่ค่ะ1 2 3โอเคเก่งมาก มันเป็นกันดั้ม <laughs> คาเมนไรเดอร์คินทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นสิงโต <laughs> นี่ไม่ใช่ของเล่น นี่ไม่ใช่ของเล่นและแบบเป้าไม่ตุง และ ไม่มีกล้ามตอบว่าไม่ใช่หนูว่าไม่ใช่มันไม่มีของเล่นแต่ถ้ามันใช่ก็เรื่องของมันเถอะ1 2 3เย่ทำไมให้ใครเล่นทำให้ เล่นนะอันมันอ้อย
ลูน่า ลูน่าเสียงเหมือน ลูน่าเหมือนทอมแอนด์เจอรี่เลย เราสามัคคีกันดีอยู่แล้ว
เออสาว ตื่นตื่นเฮ้ยตื่นไหนบอกว่าจะตื่นเช้าไงนี่มันก็เช้าแล้วแสงแดดส่องตูดร้อนไม่หมดแล้วเนี่ยทำไมยังไม่ตื่นอีกโอ๊ยตื่นเว้ยนี่ปิดแอร์แล้วทำไมยังจะนอนต่อได้อยู่อีกฮะทำไมยังไม่ตื่นไหนบอกว่าจะรีบไปโรงเรียนไหนบอกจะรีบไปทำงานไงถ้าเกิดว่าไปทำงานสายไปเรียนสายแล้วมันจะไปมีอนาคตไหมฮะตื่น ทำไมยังหลับอยู่อีก ลืมตาขึ้นมามองหน้าลูน่าลืมตาขึ้นมามองหน้าลูน่าไหนบอกว่าจะลืมตาขึ้นมาหาลูน่าไงทำไม ไม่ลืมตาขึ้นมาจะเอาหัวซุกหมอนซุกผ้าห่มไปถึงไหน ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้มองหน้าลูน่ามองเข้าไปในตาลูน่าเห็นไหมเนี่ยไม่ต้องลำบากลำบนมาปลุกขนาดเนี้ยปลุกถึงที่นอนแบบเนี้ยไม่มีใครเขาทำหรอกนอกจากแม่เนี่ยจะเป็นแม่อยู่แล้ว เยี่ยม ฮะ ได้รับไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มือไม่เข้ากล้อง มันทำไม มัน ทำไม
What the fuck?
ท็อปปิ้งเยอะๆท็อปปิ้ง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 หนูเชื่อมามีบอกว่าท็อปปิ้งเยอะๆอ่ะใช่ปิ้งท็อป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 ปิ้งน่าจะใช่แล้วแหละใช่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 หนึ่งสองสาม โอ้ ชัดเลยไอ้นี่แหละใช่ไอ้นี่แหละมันลกอ่ะมันไอ้นู่นก็สีนั้นไอ้นั่นก็สีนี้หนูว่าใช่แล้วแหละตอบเลยหนึ่งสองสามใช่ค่ะ เลี้ยวยังไงอ่ะเปิดไฟเลี้ยว จะคนหรือจะหินที่กระเด็นเราจะได้รู้กันเอาละคนหรือหิน เฮ้ย เป็ด เป็ด มีเป็ดด้วย เย้ โห เป็ดตัวเบลอเลย โอ๊ย แมงเอ้ยหายไปไหนแล้วเนี่ย โว้ ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วอะ ได้ achievement อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ไปไหนแล้ว <laughs> เด้งเป็นพินบอลเลย <laughs> เราเด้งแบบเด้งจนได้ achievement แบบว่าเด้งจนแบบ maximum แล้วอะ เราอาจจะไม่โชคดีแบบนี้แล้วก็ได้ แต่ขอให้จำไว้ว่าเราเคยโชคดีแบบนี้ <laughs> ใจจะวาย นายก็เหนื่อยใช่ไหม ฉันก็เหนื่อย หมอกสินแล้ว คือ โอ๊ะลงหัว โอ๊ะ โอ๊ะ ล็อกตัว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อ่ะ ไม่เหลืออะไร <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วทุกคน น่าจะตาบอด โอ๊ย ห้องเขาจะแบบทำเก็บเสียงใช่ป่ะแต่ว่ามันก็ยังมีเสียงเข้าอยู่ดีอ่ะพอมันนอนยิ่งในห้องนอนก็คือแบบเสียงดังมากนอนไม่ได้นอนไม่หลับนอนโอ้ ยอยากตายมันนอนไม่ได้เสียงดังทนไม่ไหวแล้วต้องปิดช่องแล้วนะคะปิดช่องแล้วนะคะ คือในห้องนอนก็เสียงดังในห้องแบบห้อง stream ก็เสียงดัง ก็หนูก็แบบ โอ๊ยหงุดหงิดโมโห มัน ไม่ไหวแล้วเว้ย ก็เลยจะปิดช่องค่ะ สัญญากับลูน่าสิคะบอกแล้วไงว่าจะเป็นเด็กดีกับลูน่าจะพูดน่ารักน่ารักพูดหวานๆกับลูน่าใช่ไหม ค่ะต้องปิดช่องนะคะช่องหน้าต่างประตูรูกำแพงช่องอะไรปิดให้หมดนะคะปิดช่อง <laughs> เพราะว่าเสียงรถมันเข้าเสียงแงนมันดังมาก <laughs> ลิง I be back. <laughs>